สวัสดีครับช่างหนุ่มนะครับ วันนี้เราจะมาดูขนุน ที่ว่าต้องจำเป็นต้องตัดลูก ที่ว่าดกเกินไปออกครับว่าลูกก็เล็กออกครับ นี่คือขนุนทองประเสริฐนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ต้นนั้นมันทองประเสริฐ ลูกก็ใหญ่ร้อนหนาๆครับนวลหนาๆนะครับ แต่อันนี้มันจะเป็นพันธุ์เนื้อแห้งๆผมว่าน่าจะไม่ใช่ครับ แต่ตอนซื้อมาบอกว่าทองประเสริฐอาจจะเป็นพันธุ์ทวายเขาบอก ไอ เนื้อมันจะออกสีส้มๆนิดนึงครับเหลืองๆส้มๆแต่ว่าจะหวานมากครับจะแห้งเก็บเป็นอาทิตย์ก็ไม่เละไม่เลนนะครับ ก็คือขนุนนี่ครับ ถ้าบำรุงดีก็แค่3 ปีนะครับ ออกลูกครับ2-3 ปีก็ออกลูกครับนี่3 ปีกว่านะครับนี่ เป็นลูกแล้วครับ แล้วมันดกมากครับ นี่ครับ ผมจะมี3ต้นครับ ต้นใหญ่นี่มันต้นนั้นน่ะมี ต้นเดียวนี่มี2สายพันธุ์ครับ เป็นทองประเสริฐแบบ เนื้อข้างในจะเป็นรอนยาวๆครับ อันนี้ตัวนี้จะเป็นนวลมันสีหนาๆครับ ก็จะอร่อยคนละแบบครับ อันนี้จะเนื้อหนาหวานกรอบครับ เดี๋ยวตัวนี้จะเนื้อเล็กกว่าเนื้อรอนเล็กกว่าแต่ว่าจะหวานแล้วก็แห้ง ครับอีกนี่อีกต้นหนึ่งครับต้นกระดกเหมือนกันจะตัดออก2ต้นนะครับ คือว่ามันดกมากครับนี่แล้วต้นมันแค่เท่าแขนเท่าขานะครับนี่ เท่าขานะครับมาดูครับ ตัดไปแล้ว ว่าจะตัดหลายวันแต่ไม่มีเวลาตัดครับ ก็ ถ้าไม่ตัดออกนะครับ กิ่งเล็กนี่ ก็จะแห้งเลยครับนี่ครับ อ๋อนี่ครับ ครับปลูกขนุนนี่ดีมากเลยครับ เพราะว่าไม่นานเราก็ได้กินลูกครับ ก็ดูแลง่ายไม่ต้องรดน้ำอะไรครับรดแต่ช่วงแรกๆตอนเล็กๆครับพอโตมาหน้าฝนก็รอดสบายเลยครับดูครับนี่ครับกิ่งเล็กขนาดนี้ผมเคยลองไว้นะครับเล็กๆอย่างนี้ ก็คือออกลูกมาโตๆพอลูกจะสุกครับ กิ่งแห้งตายเลยครับ พ่อนี่ครับดูมันแคะแกนยังไง เออ ครับ ครับ ตัดออกเลยครับนี่มันอยู่ปลายกิ่ง ยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วครับ เล็กกิ่งเล็กๆขนาดนี้ดูลูกขนุนไม่ใช่ลูกเล็กนะครับดูปลายกิ่ง กิ่งเท่านิ้วโป้มือนะครับมันใหญ่กว่านิ้วโป้มือนิดนึงลูกมันออก โอ้ย น้องเอ้ย เอ้ย <laughs> ตกใส่หัว ถ้าตกออกอย่างนี้ก็ตายเลยครับต้นนี้ออก ผมก็ใส่ปุ๋ยสูตร16นะครับ พอช่วงหน้าฝนนะครับ ฝนมาชุ่มนะครับ ผมก็หว่านลงไปสัก2-3 กรัมครับ รอบทรงพุ่มครับ แต่ไม่ต้องซุมพุ่มมากเหมือนทุเรียนนะครับ ก็ ห่างต่อ โคนต้นประมาณ เมตรหนึ่งถึง50 เซนติเมตรนะครับ เมตรหนึ่งครับก็ แต่มันเยอะเกินไปครับ ผลจากใส่ปุ๋ยครับ ลูกมันดกเกินครับ ผมว่าก็ต้องตัดออกแล้วครับนี่ครับ ว่าจะเอาไว้ เนี่ยกิ่งก็นี่ยังคิดอยู่ครับปล่อยมันโตได้ไงครับนี่ มันอยู่ปลายกิ่งเตสโมเล่อย่างเดียวครับนี่ ก็จะสงเสียดายมั้งครับนี่ เอาไว้ก่อนนะครับเราคิดดูก่อน เราก็ตัดไปเยอะไปกองเลยครับนี่ ครับเอาไว้ เอาแต่ไว้แต่ว่าไอ้นี่ครับ เอาไว้ติดโคนเลยครับนี่ มันจะสารอาหารขึ้นไปง่ายแล้วก็ โคนมันแข็งแรงครับนี่ ก็ <laughs> เอาออกเป็นกองเลยครับใครอยากกินเมียงเมาแล้วครับนี่ทำเป็นเมียงครับปลาร้าบองกับ หมูแดงนะครับ ครับต้นนี้ก็มันเอาไว้แค่นี้ก็พอแล้วครับ นี่ ไปหนึ่งลูกสองลูกนี่ครับ มันติดโคน ไว้ไม่เยอะแล้วครับ เพราะว่า สามลูกก็พอ ไว้สามลูกครับหนึ่งลูกสองลูกสามลูก แต่กิ่งลูกนี่น่าจะเอาออกนะ ผมว่าน่าจะไม่รอดนะแต่มันใกล้ทุเรียนมันดันไปใกล้ไอ้ เผื่อมันกิ่งมันตายครับให้กิ่งมันตายไปเลย มันอยู่ใกล้ทุเรียนพันธุ์ไอเขาเรียกว่าพันธุ์อะไรก็ไอ อะไร นกกระจิบครับนกกระจิบเออคิดแล้ว นกกระจิบหรือพันธุ์ภาษีครับ ครับเม็ดในเยปางครับ มันมีต้นเดียวซะด้วยไม่ใช่หมอนเหมือนหมอนทองนะครับเนี่ยหมอนทองมีเยอะ อะไรไม่เสียดายนกกระจิบมีต้นเดียวดูครับต้นนี้ มันจะดกไปไหนครับเนี่ย ปุ๋ยสูตร16ใส่ นี่ครับใส่ขนุนนี่ออกลูกดกมากครับ ยอมรับเลย นี่ครับแล้วกิ่งมันเล็กๆครับนี่ กิ่งมันเล็กๆแค่นี้ผมไม่เอาไว้แล้วครับ เอาไว้ก็รอดครับ นี่ครับ ดูกิ่งเล็กๆก็ต้องตัดแล้วครับ ครับ ครับ เฮ้ยตัวนี้ติดต้นยังไม่ได้อยู่ แล้วก็เล็มลูกหนึ่งออกครับมันได้ลูกหนึ่งครับ ติดต้นเอาไว้ครับ ครับ ครับ ติดต้นเอาไว้นะครับ เราจะเอาไว้สัก เอาไว้ไม่เยอะครับ นี่เหล็กตัดออกครับ ก็ ครับ เราดูเลยครับ อันไหนมันไม่คือก็นี่ดู แล้วก็กิ่งเล็กเลยครับจนกิ่งนี้ก็จะตายเลยครับนี่ ก็ออกเลยครับนี่ มันจำเป็นนะครับก็เสียดายอยู่นะครับ ดู โอ้โหดกมากพระเจ้า ดกมากๆเลย เอาออกอีกครับ นี่แต่ว่ากิ่งนู้นมันจะกิ่งใหญ่อยู่น่าจะพอได้อยู่ นี่ก็กิ่งใหญ่ เอาอยากสามลูกพอเนาะ ทำที่ลูกต้นมันเล็กอยู่ครับเสียดายมันครับ ต้นมันจะตายครับนี่ครับ นี่ปลายกิ่งไปออกครับ ครับ ต้นเล็กออกเลย เออสวยงามนะครับ ครับใครอยากกินเมี่ยงกินอะไรก็มาเอานะโอ้ ปีที่แล้วลูกยังไม่โตขนาดนี้นะครับ ปีนี้โตมากเลย นี่ไหมครับ กิ่งนี้เท่าโตนิดนึงอยู่ครับนี่กิ่งนี้เห็นไหมกิ่งนี้มันโตนิดนึงอยู่แต่ว่ามันมีตั้งสามลูกครับ คิดว่ายังไง ถ้าสามลูกนี่ก็ เอาไว้สักลูกก็พอครับ ปีนี้ก็มีหนึ่งลูกสองลูกฝั่งนู้น ลูกกันเบี้ยวนิดนึงครับแต่ก็สวยสามลูกสี่ลูกสามสี่ลูก เออน่าจะได้ครับ จะลองไว้สองดูกิ่งใหญ่อยู่ สวยมากเลยลูกมัน ลูกต้น เอาไว้สองลูกดูครับเนาะ นี่ออกลูกหนึ่งเอาพอเบาๆช่วยกัน กลัวมันจะตายครับหนึ่งสองสามสี่ห้า เอาไว้ก่อนห้าลูก ก็เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาเสริมอีกครับ เพราะว่าห้าลูก ห้าลูกก็อาจจะเลี้ยงพอเลี้ยงได้ครับ โอเคครับ เราไปดูต้นใหญ่มีลูกไหม ห้าลูกตัวนี้ก็สามลูก ครับ โอ้ต้นใหญ่ก็มีลูกเหมือนกันครับนี่ครับ มันฉีกครับไปเป็น กิ่งแหนงแตกมาแล้วมันฉีกโอ้ลมน่าเสียดายตัวนี้อร่อยมากครับนี่ ติดลูกเยอะอยู่ครับนี่ ว่าลูกเรามีลูกอยู่ปลายกิ่ง เดี๋ยวไปตัดลูกอีกครับ โอ้ย ไม่สมบูรณ์ยังจะมีลูกอยู่เนาะดูครับ ครับอร่อยแต่ว่า ไม่รอดเอาลูกเตี้ยๆไว้ดีกว่า กลัวมันจะตายครับอยู่ปลายกิ่งก็มีนะเจ้าออกครับ ต้นนี้ก็ลูกไม่เยอะนะครับนี่ ลูกหนึ่งลูกครับ เอาไว้เลย เพราะมีลูกเดียวขอรอ ติดโคนด้วย แปลกนะขนุนนี่ขนาดกิ่งแบบนี้นี่มันออกมา มันออกเป็นลูกก่อนแล้วก็ออกกลายเป็นกิ่งเฉยเอามันเป็นไปได้ยังไง เออก็เก่งนะครับโอ้หนึ่งลูกหนึ่งครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำ วิธีการ ตัดแต่งกิ่งลูกขนุนนะครับ ตามวิถีเกษตรพอเพียงครับต้องศึกษานะครับการทำเกษตรพอเพียงก็ต้องศึกษาธรรมชาติ ของต้นไม้ด้วยครับจะได้ ไม่ใช่ปล่อยตามธรรมชาตินะครับเกษตรพอเพียงปล่อยตามธรรมชาติปุ๊บมันเยอะเกินไปมันก็ไม่ไหวนะครับต้นครับมันต้องศึกษาด้วยครับการทำเกษตรคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับช่างหนุ่มครับ